สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมะลินะคะ วันนี้ค่ะมะลิจะไม่ได้พามาชมรถนะคะ แต่ว่าจะพาไปชมวิธีการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนแค่ยางเฉยๆนะคะ วิธีการจะยากหรือเปล่า เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ พี เอส เอ เราทำให้ชมอยู่ค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ
กดกดที่ตัวนี้ครับ แล้วก็โยกออก ดึงย้อนไปตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ หัวมันซึ่งจะขยับได้ ลูกค้าจับกดลงก่อนนะครับ กดลงให้ถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วลูกค้าก็ยกขึ้น
อืม
เสร็จแล้วลูกค้าเอาเส้นใหม่ ลูกค้าใส่ตรงนี้ จะเป็นช่องแรกนะครับ ใช้ช่องแรกเท่านั้น ช่องสองไม่ได้ เห็นไหม
จิ้ม
นี่ฮะช่องแรก นิ้วก็ใหญ่แล้วอันนี้ลูกค้าใช้ช่องแรกสอดเข้าไป ค่อยๆขยับนะครับ หรือว่าลูกค้าเอาไปชุบน้ำก่อนก็ได้ แล้วมันจะลื่น แล้วลูกค้าก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เสร็จแล้วตัวเนี้ยมันจะยังไม่เข้า ลูกค้ากดลง กดลงให้ถึงเส้นเหมือนเดิม แล้วลูกค้าก็ยกขึ้น แค่นี้ครับอ๋อตอนลูกค้าใส่เนี่ย ลูกค้าต้องเอาตรงข้อนี้นะครับ ทะแยงลงนะ เนี่ยครับ ทะแยงลง แล้วกดดันมันดังกึ๊บ มันก็จะล็อกเอง อ่า เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ครับ